สวัสดีครับผมเดี๋ยวเรามาดูคันเอเวอเรสต์คันนี้กันนะครับ ที่ยกมาวันก่อน อันนี้เราก็ทำการ ซ่อมหัวฉีดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ประมาณนี้ผมจะทำการซ่อมแบบนี้ไอ้สองคนมันขุดร่องน้ำกันอยู่ แล้วก็มีฟอร์ดยึดพื้นที่ไว้หมดแล้ว ไอ้สองคันนี้ก็จะไม่มาเอา นะครับก็ฮุนไดรอมารับวันนี้นะครับเสร็จหมดแล้วเอเวอเรสต์กำลังประกอบเครื่องนะครับเอเวอเรสต์คันนี้ก็ กำลัง test อยู่ก็เดินเบาไม่มีฟันไหลนะครับเดินเบาไม่มีฟันไหลก็ดูได้เลย ครับอยู่ใกล้ๆท่อนะครับถ้าทำหัวฉีดไม่ผ่านควันมันจะไหลๆนะครับ อ่ะแล้วเดี๋ยวเราไปเบิ้ลเครื่องกันสตาร์ทเครื่องกันแล้วเดี๋ยวมันต้องทำ running อีกผมยังไม่ได้ทำ running เดี๋ยวเป็นพรุ่งนี้วันนี้ไม่ทันนะครับขี้เกียจด้วย เดี๋ยวไม่แน่จะทำให้ นะครับ ก็ เดี๋ยวกด วัดรอบมันอยู่ไหนวะ มันไม่ขึ้นวัดรอบ หรือมันต้องปิดประตูไม่รู้ มันล็อกที่120อ่ะ ปิดประตูก็ไม่ขึ้นไฟ ABS โชว์นะครับเดี๋ยวผมเช็คให้ว่าเป็นอะไร มันขึ้นเลื่อนเท่าไหร่ นะครับ อันนี้เป็น เอเวอเรสต์ตัวเครื่อง 2.2 นะครับ เดี๋ยวผมต้องเอาเครื่องสแกนมาทำพวก learning พวกอะไรนะครับ ตอนนี้เป็นรุ่นเกียร์ออโต้อ่ะเดี๋ยวผมขอทดสอบโหลดนิดนึงก่อนก็ได้แต่ผมยังไม่ได้ทำ learning นะครับอันนี้ก็เดี๋ยวขอเปิดแอร์ก่อน นะครับเปิดแอร์นิดนึง มันเปิดยังไงวะ อ๋อนี่ลำโพงเว้ย แอร์ตัวนี้ เอาเลยไหมโอเค ก็ ทำแอร์ เปิดละ เอาละ เดี๋ยวผมจะทดสอบโหลดนะครับ ผมทดสอบโหลดการออกตัวนะครับแต่ยังไม่ได้ออกไปขับนะฮะ อ่ะเดี๋ยวทดสอบในการดับเครื่อง สตาร์ท on กุญแจ นะครับสตาร์ทเครื่องปุ๊บนะครับไฟเครื่องชนดับ ไม่มีอะไรมี ABS โชว์เดี๋ยวใช้เครื่องสแกนทำ learning จริง บอกเลย คนเรา นะครับ ควันนิดๆนะครับ เสียงเครื่องก็เนียนๆเครื่องก็จะประมาณนี้นะครับ ผมก็จะทำ ประมาณนี้ก็จบสวยนะครับบอกเลยว่าจบสวยเอเวอเรสต์ นะครับไม่ต้องมาขิงผมครับ ทำให้ดีก็พอนะครับผมโอเค ที่รู้ๆนี่เดี๋ยวไปต่อได้ฮุนไดคันก็ได้ฮุนไดก็ทำหัวฉีดนะครับ คันนี้ก็ซ่อมหัวฉีดเหมือนกัน อันนี้ซ่อมหัวฉีดเหมือนกันแต่ไอ้สองคนมันขุด รูน้ำกันนะ อ้าวอันนี้เดี๋ยวคันนี้ที่สตาร์ทยากมาคันนี้หนึ่งคันนะครับ